มื้อนึงนี่ 300 ขึ้นอยู่แล้ว ผมใส่เงิน
มื้อนึงบ่ต่ำกว่า 200 300 แล้ว เพราะว่า จูจังไร
ผมพากับเขาผมนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวยามมื้อเช้า
ยายเจ้าเห็นไอ้เพิ่นปลูกข้าวโพดบ่นั่น
ตกมื้อละ 400
ถ้าเคียงดื่มพ่อกับแม่ก็เบิดมื้อละ 100 กว่า 200
มันอยู่ ขายดี
ซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้
มึงใส่มื้อละ 400 ขนาดกูแท้ๆ กูคือบ่ใส่ฮอดมึงวะ
ขายดีแล้วล่ะ
มื้อละบักหลายพัน
มื้อหนึ่งกูใส่เงินบ่ฮอด หากกูอยู่ห้องบาทเดียวกูบ่ซื้อหยัง
ฮะ
นี่งามก็หัน
ยังสิงามอะ
เออ แม่น
งาม ให้ได้หาต้นไม้มาลงเลย ต้นไม้ต้นเอาไอ้อันนี้สูสักบ่ซื้อไหนมาเกือมาก้นจัก เอาใส่ไว้แต่น้ำเงาไม้หมองของห้าจังซี่นะ
บักแตงจริงนะ เอาบักแตง
บักแตงจริงหวาน มันแม่มา
มันบ่ทันได้ล้อมหัว
เน็บไว้
เอาวะแม่งเกิดเนี่ย
โอ้ย บ่ล้อมมันก็บ่กล้าเอาไปกินเบิดดอกคนนั่นน่ะ
เออ บักแตง บักอิหยังก็
บักมันก็สิเกรงใจเฮาคือกันนั่นล่ะ
บักต้นแม่มันเป็น บักเอือ บักกะต้น
บักเอือ บักกะต้น บักแตงจริงเอามาเหน็บไว้ของห้าจังซี่แม่ จูดไฟออกแล้วแม่กลัวนี่งาม โอ้ย เสียไปเบิดนี่
เจ้าก็มาปลูกไปหยัง ที่มาปักไปหยัง มันก็บ่ไกลเจ้าตัว
เดี๋ยวบ่ไกลอยู่ละ มันนั่งข้านขี่รถนี่ล่ะ ทานึงก็ได้
ฝนบ่ดีมันปลูกหยังก็บ่นั่นแหละ
เออ แต่ว่าเขาว่าฝนสิถิ่มช่วงพะนะบัดนี้
เอ้ย หญ้า
เออ วันที่ 12 13 จังสิมีเริ่มมาใหม่พะนะ
บ่มีน้ำในบ้านนะ บ้านทางนี่